เสียงก็คือ ไฟนะครับ คือ มหาภูตธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมนะครับ ไฟก็เป็นกายในกาย นะครับเป็นรูป ไฟนี้ก็คือรูปก็คือรูปปะสัญญา ใช้ไฟในการปฏิบัติธรรม ภาวนา เมื่อไฟดับ นะครับ รูปปะสัญญาก็ดับ ถึงจุดสิ้นสุดรูปปะสัญญา ถึงจุดสิ้นสุด จตุฌาน ถึงจุดสิ้นสุดการใช้ไฟในการปฏิบัติธรรม ภาวนา นะครับ ถ้าสัตว์ไม่สังเกตชอบไม่เห็นชอบไม่รู้ชอบ ก็จะพัฒนาขึ้นเป็นอรูปสัญญาที่5นั่นก็คืออากาสา ก็คือใช้อากาศในการปฏิบัติธรรม แต่ถ้า สังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบ นะครับว่าขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปแล้วนะครับ ก็สัตว์ก็ดับ สิ่งหนึ่งก็ปรากฏ ก็หมดอวิชชาที่ขวางกั้น นั่นก็คือสังโยชน์10ข้อที่10อวิชชาดับ ความไม่รู้ ว่า ขันธ์ห้า ดับ คือความไม่รู้ว่าขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ก็ดับ ความไม่รู้ของขันธ์ห้า ว่าไม่ใช่ตัวตน ของสัตว์ไม่เป็นของสัตว์ ไม่ใช่ของสัตว์ ก็ดับ สิ่งหนึ่งก็ปรากฏก็เกิดความรู้ขึ้นมา ว่าขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตนของสิ่งหนึ่งไม่เป็นของสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่ของสิ่งหนึ่ง อวิชชาก็ดับสังโยชน์10ข้อที่10ก็ดับ ก็ละความเป็นตัวตน จากขันธ์ห้า นะครับ ก็ ออกจากสังสารวัฏ นะครับ ก็คือ สิ่งหนึ่ง สังเกต ชอบเห็นชอบรู้ชอบ ว่าขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏขันธ์ห้าเสื่อมไม่ปรากฏ นะครับ ขันธ์ห้าตั้งอยู่ และไม่ปรากฏการอื่นๆนะครับ อันนี้คือ ความหมายของคำว่าไฟ แสงไม่ปรากฏที่ไฟนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ออกสังสารวัฏ ถึงตอนที่ 148 เป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้ คลื่น แม่เหล็กไฟฟ้าในโทรศัพท์นะครับ ก็เหนี่ยวนำ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในขันธ์ห้า ให้แปรปรวนนะครับ อาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะครับ การทรงตัวการเดิน ก็ไม่ดีนะครับ ก็ใช้โทรศัพท์มือถือ ในการถ่ายวิดีโอแล้วก็อัปโหลดลง